สวัสดีครับจะเต็มภวัตออโต้นะครับผมวันนี้มีส่งมอบ All New Commuter ปี 20 นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้ก็มาเช็ครถให้ลูกค้านะผมเตรียมรถส่งมอบนะครับ ภายในเป็นเดิมๆ4แถวนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับ ทุกอย่างติดหมดนะครับผมแล้วก็ แม่แรงก็มีครบนะครับ บันได ไฟบันไดก็ติดนะครับผมใช้งานได้นะครับ อันนี้มาเช็คคร่าวๆนะครับผม แอร์ก็ติดนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ คันนี้เลขไมล์ 14,000 โลนะครับผมปี 20 เลขไมล์ 14,000 เยอะนิดนึงนะครับผมแต่ไม่มากนะครับยังเป็นถือว่าเป็นรถใหม่อยู่นะครับผมยังอยู่ในประกันของศูนย์โตโยต้านะครับ หน้าปัดไม่มีอะไรขึ้นโชว์เลยนะครับผมรถใช้งานเดิมๆเลยนะครับผม ตอนรถเข้ามาที่เต็นท์นะครับผมรถคันนี้มันจะเป็นรถติดสติกเกอร์มาทั้งคันเลยนะครับแล้วเราก็ไปลอก แล้วก็ไปทำสีใหม่นะครับผมขัดสีมันติดมาทั้งคันนะครับผมแล้วมันไม่สวยนะครับ เราก็ไปทำสีใหม่ ให้มันดูใหม่ขึ้นนะครับผม แต่รถไม่มีชนแน่นอนนะครับนี่ดูได้เลย ประตูทุกอย่างของใหม่กริบนะครับผม นี่อันนี้ลูกค้ากำลังเตรียมไฟเซ็นไฟแนนซ์นะครับผมแล้วเดี๋ยว ถ่ายรูปส่งมอบรับรถให้ลูกค้าขับรถไปใช้งานได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเตรียมส่งมอบนะครับ